สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยววันนี้กิฟกับเซฟจะพาเพื่อนๆไปเมือง frankfurt นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูหนังเรื่อง Dune ภาคสองกันวันนี้ เอิ่ม ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคนไหนไปดูมาแล้วบ้าง ถ้าชอบไม่ชอบยังไงลองคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนะคะ กิฟเคยดูภาคแรกมาแล้ว แล้วก็ชอบมาก จริงๆแล้วชอบถึงขนาดที่ไปซื้อหนังสือมาอ่านเลยทีเดียว ถ้าจำไม่ผิดหนังสือมันมีทั้งหมด หก เล่ม แต่กิฟซื้อมาแค่ สาม เล่มแรก แล้วเราก็อ่านจบแค่หนึ่งเล่มแรก <laughs> เพราะหนังสือหนาขนาดนี้ <laughs> แต่อย่างน้อยก็จบไปแล้วหนึ่งเล่มเนาะ เอ่อ หนังเรื่อง Dune ภาคสองเนี่ย ส่วนเนื้อหายังครอบคลุมอยู่ในตัวหนังสือเล่มแรกอยู่ อย่างน้อยเราก็รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จริงๆก็จำไม่ค่อยได้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวคืนนี้ก็คงไปดูแล้วก็นึกได้แหละว่าเคยอ่านมาแล้ว เคยรู้มาแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวต้องลองไปดูค่ะ ส่วนตอนนี้กิฟก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะออกไปข้างนอก เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะขับรถไปเมือง frankfurt กันค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังขับรถบนถนนโทลเวย์ของเยอรมันกันค่ะ หรือที่เรียกกันว่าออโตบาน ถนนโทลเวย์ของเยอรมันขึ้นชื่อดังระดับโลกเลยทีเดียว เพราะเป็นโทลเวย์ที่ไม่จำกัดความเร็ว คนที่นี่ขับรถกันเร็วมากจนเป็นเรื่องปกติ ความเร็วเฉลี่ยของถนนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอาจริงๆนะ เราเคยเห็นคนขับรถแบบ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือว่ามากกว่านั้น ตอนแรกที่เราย้ายมาอยู่ที่เยอรมันก็แอบช็อก แต่ว่าสำหรับคนที่นี่มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร คนที่ขับเร็วสุดจะอยู่เลนด้านซ้ายสุด และคนที่ขับช้าที่สุดจะอยู่เลนด้านขวาสุด ไว้มีโอกาสเดี๋ยวเราจะถ่ายวิดีโอตอนขับรถบนทางด่วนของเยอรมันให้ดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ขับรถเข้ามาถึงในตัวเมือง frankfurt กันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างทางของเมือง frankfurt กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เราก็ขับรถกันมาใกล้จะถึงโรงหนังแล้ว ตึกด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นนี้คือตึกโรงหนังที่พวกเราจะเข้าไปดูกันวันนี้ค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นในที่สุดเราก็จะได้ดู Dune ภาคสองกันแล้ว เดี๋ยวพวกเราวนหาที่จอดรถแล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนที่จะเข้าไปโรงหนังค่ะ กว่าจะหาที่จอดรถได้เราเสียเวลากันไปเยอะมาก พวกเรามีเวลาแค่ ยี่สิบ นาทีก่อนที่หนังจะเริ่ม เพื่อนๆคิดว่าพวกเราจะกินกันทันไหม ว่าจะไม่กินอะไรเลยก็ไม่ได้เพราะว่าพวกเราหิวกันมาก แน่นอนว่าร้านอาหารที่อร่อยแล้วก็ทำไว ก็ต้องเป็นร้านอาหารไทยของเราเท่านั้น โชคดีมากๆที่ที่ร้านนี้เขายังมีโต๊ะว่าง แถมรออาหารไม่ถึง ห้า นาที รวดเร็วทันใจแถมอร่อยอีกด้วย พอกินอาหารกันเสร็จเรียบร้อยเราก็รีบเดินกลับกันไปที่โรงหนัง สุดท้ายเราก็มาถึงที่โรงหนังจนได้ แถมมาถึงก่อนที่หนังจะฉายอีก
ตอนนี้ก็อยู่ข้างในโรงหนังกันแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เพิ่งดูหนังเสร็จนะคะ ตอนนี้กำลังเดินไปที่รถ หนังสนุกมาก ชอบมาก แบบว่าเอ่อภาพสวยมาก แล้วก็เนื้อเรื่องจริงๆเนื้อเรื่องไม่เหมือนกับหนังสือเลยนะ แต่ว่าเราคิดว่าเนื้อเรื่องหนังดีกว่าในหนังสืออีก เป็นหนังไม่กี่เรื่องที่เราคิดว่าทำได้ดีกว่าหนังสือ
ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนแล้วนะคะ กำลังเดินไปที่รถจอดรถไกลนิดนึง เพราะว่าที่จอดรถเต็ม <laughs> หาที่จอดรถยากมาก ก็เลยจอดรถไกลนิดนึงไกลจากเอ่อโรงหนังค่ะ ตอนนี้ก็เดินใน frankfurt ไม่ค่อยมีใครมีคนเมาเยอะมาก <laughs> จริงแล้วเอิ่มก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้ปลอดภัยอะไรนะคะถือว่าก็ปลอดภัยกว่าที่ไทยแหละ แต่ว่าไปที่ไหนมันก็อันตรายทั้งนั้น เราก็ต้องระวังตัวให้ดี อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคืนวันเสาร์ในเมือง frankfurt ช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนแล้วค่ะ ในตัวเมืองใหญ่ๆหน่อย คนที่นี่เขาจะนิยมขี่จักรยานหรือว่าขี่สกูตเตอร์กันเยอะมาก เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่ประเทศไทยเขามีสกูตเตอร์ให้เช่าแบบที่นี่ไหม ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกข้างล่างให้ด้วยนะคะ แต่ในเมืองใหญ่ๆในประเทศยุโรปหลายๆเมือง เขามีจักรยานแล้วก็มีสกูตเตอร์ให้เช่าแบบนี้เป็นเรื่องปกติมาก แล้วก็เปิดให้เช่าแบบนี้มาหลายปีแล้วด้วย ซึ่งเราคิดว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยทีเดียว เพราะว่าสามารถลดมลพิษที่เกิดจากการขับรถ และแถมยังได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอากาศบ้านเราก็ไม่ได้เหมือนอากาศที่นี่ เพราะว่าถ้าจะปั่นจักรยานไปทำงานในเมืองที่มีอุณหภูมิมากกว่า สามสิบห้า องศา ไปถึงที่ทำงานเหงื่อออกตัวเปียกกันพอดี สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะทุกคน วันนี้อากาศดีมาก แดดออกฟ้าใส อากาศสดชื่น ต้นไม้เริ่มผลิใบแล้วค่ะทุกคน เช้านี้พอพวกเราตื่นมาเห็นแบบนี้ก็รู้สึก active มาก ช่วงนี้ที่เยอรมันอากาศจะเริ่มอุ่นขึ้นแล้วค่ะ เพราะกำลังจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิกันแล้ว ช่วงเวลากลางวันก็จะนานกว่าเดิม เดี๋ยววันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นในป่า เดินดูธรรมชาติพักผ่อนกันค่ะ ในวันที่อากาศดีๆแบบนี้ คนที่นี่เขาจะออกมาเดินเล่นกันเยอะเลยทีเดียว เอาจริงๆ การอยู่ประเทศเมืองหนาวเนี่ย แสงแดดมีผลต่ออารมณ์คนมากเลยนะ แถมคนที่นี่เป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะ ปัจจัยหนึ่งเราคิดว่าเป็นเพราะอากาศเลย แบบฟ้าอึมครึมมืดครึ้มตลอดหลายเดือน มันก็ไม่รู้จะทำอะไรอะเนาะ ก็อยู่บ้านกันซะส่วนใหญ่ ดังนั้นพออากาศดีขึ้นหน่อย มันก็จะทำให้คนอารมณ์ดีขึ้นตามไปด้วย ผู้คนก็จะชอบออกมานอกบ้าน หากิจกรรมนอกบ้านทำกันมากขึ้น
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ที่เยอรมันอากาศดีมาก ตอนนี้ก็เหมือนจะเป็นเหมือนเข้าเริ่มฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ แดดออกแต่ว่าก็ยังหนาวอยู่นะ อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ สิบสาม องศาค่ะ แต่ว่าตอนนี้แดดออกก็มันก็รู้สึกว่าอุ่นกว่า สิบสาม องศา ตอนนี้เราก็ออกมาเดินเล่นเพราะว่าอากาศดี ดีกว่านั่งอยู่ที่บ้าน ออกมารับแสงแดดกันสักหน่อย เพื่อนๆดูสิคะ เห็นอะไรไหม อันนี้มันเป็นเห็ดนะ เห็ดใหญ่มาก เห็ดขึ้นตรง เอิ่ม ข้างๆต้นไม้ โหยใหญ่มากอะ เดี๋ยวให้ดูอันนี้คือมือเรา อุ๊ย อันนี้คือมือเราใช่ปะ ใหญ่กว่ามืออีก อุ๊ย ใหญ่เวอร์ อุ๊ย เราเพิ่งรู้ว่าที่นี่เขามีค้างคาวด้วย อันนี้เป็นบอร์ดเพื่อให้คนศึกษาดูว่ามีค้างคาวชนิดไหนบ้างในบริเวณนี้ เดินไปเดินมาเราก็มาเจอห่าน หรือในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า goose วันนี้พาเพื่อนๆมาชมธรรมชาตินิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ จริงๆแล้วคนที่นี่เราคิดว่าเขาให้ความสำคัญกับธรรมชาติมากๆเลย เพราะถึงแม้บริเวณพื้นที่ตรงนี้จะอยู่ใกล้เมืองก็ตาม
Oh
เขาก็จะนิยมอนุรักษ์ให้เป็นพื้นที่สีเขียว
no.
ไม่ทำลายป่าเพื่อให้สัตว์อยู่อาศัยได้ นอกจากนั้นในบริเวณพื้นที่แห่งนี้เรายังสามารถเห็นนกกระสาขาวได้อีกด้วย ซึ่งเขาจะบินมาผสมพันธุ์ที่นี่ในช่วงหน้าร้อนของทุกปี แต่พอเวลาที่นี่เริ่มเข้าฤดูหนาว นกพวกนี้ก็จะบินอพยพไปทางแอฟริกาใต้ เพื่อนๆเห็นจุดส้มๆนั้นไหมคะ อันนี้คือนกกางเขนโรบิน หรือที่เขาเรียกว่า European Robin หรือเรียกอีกอย่างว่า Robin Redbreast ซึ่งเจ้านกตัวนี้ไม่มีในประเทศไทย แต่พบได้ในแถบยุโรปเท่านั้น อันนี้เป็นถังขยะที่ใส่อึน้องหมา เห็นแล้วเราก็คิดว่าน่าสนใจดี เพราะว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่าที่ประเทศไทยมีแบบนี้ไหม กฎการเลี้ยงสุนัขของที่นี่ค่อนข้างเคร่งครัดกว่าบ้านเรามาก เวลาพาหมามาเดินเล่น เจ้าของต้องรับผิดชอบเก็บอึน้องหมาด้วย สวนสาธารณะของที่นี่เขาก็จะมีบริการให้ถุงพลาสติกฟรี สำหรับเจ้าของของน้องหมาที่ต้องการเก็บกวาดอึของน้องหมาค่ะ อันนี้เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แล้วก็สัตว์เลื้อยคลานที่สามารถพบได้ในประเทศเยอรมันค่ะ
I didn't know that there also a snake in Germany.
This one is poison though.
Where? This one and this one.
This and this.
สัตว์บางชนิดในบอร์ดเมื่อกี้เราสามารถพบในบ่อน้ำแห่งนี้ค่ะ นั่นก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมบ่อน้ำแห่งนี้ถึงต้องมีรั้วล้อมรอบ
It's protected. There's a fence over here.
นั่นก็เป็นทั้งหมดของวิดีโอสัปดาห์นี้ เพื่อนๆคิดยังไงกันบ้าง ถ้าชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ